กะปิปลาร้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปฝากรถเข็นนู่น
อะไรคุณต้องไปหารถเข็นคุณครับ
ไม่คุณตะกร้าอีกแล้วเหรอ
เป็นอะไรกับตะกร้า
เมื่อกี้มันอะไร อะไรถุงเท้า
โอ้โห
เร็วสรุป striploin
ได้
อันนี้มันหลังไหม แต่แต่แต่จับกินไป
เว้ย
นี่เป็นร้านหน้าหรือ
ซื้ออะไรครับ คุณเอ็นสยาม
ต้องซื้อของส่วนกลางครับ เรามีงบอยู่หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันจุดช่างมันสองแปดหกตอนนี้เรามีสองแปดหกนะนี่ก็เตรียมไปให้น้องไว้ถ่ายงานนะครับไว้กระดาษเช็ดนงเช็ดหน้าอเนกประสงค์สามสามหกบวกกับสองหมื่นเป็น
สามสามแปดตีเผื่อไว้สามสามแปดสองแพ็คคือแสนสอง
สาม
ตะกี้สามห้าหกก็จะเป็นสี่
อ่าราคานี้มันหกหมื่นบวกอีกแสนสอง
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหกอ่าคุณเชื่อบิ๊ก
ประมาณนี้เหลือประมาณล้านอ่ะ จริงๆก็ไม่ถึงด้วยแต่ว่าก็ตีไปคร่าวๆว่าล้าน
แพ้ก็โดนลงโทษไปแค่นั้นแหละ
เอ็นสยามจะโดนคนเดียวแทนผม
อ้าว คุณถือกล้องแล้วคุณแบบอย่างนี้เหรอ
กะปิปลาร้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปฝากรถเข็นนู่น
อะไรคุณต้องไปหารถเข็นคุณครับ เออเนี่ยเราซื้อให้พวกนี้ครบร้านเลยเว้ยแล้วก็ไปกินของห้องลี
เออ
ไอ้เหี้ยพวกเราเหลี่ยมว่ะ เอาพวกนี้ไปเว้ยแล้วก็ไปกินของห้องลี คือรถผมหายไปแล้วว่ะพี่
เดี๋ยวไม่มีของคุณนะ ถ้าคุณไม่ไปอ่ะคุณไม่มีของคุณนะ
นี่ปะวะเออที่กินเขาเลย
ใช่
ใช่เหรออันนี้เหรอ
ใช่มาม่าอินโด
อินโดนีเซีย
อินโดมี่
อินโดนีเซีย มีเป็นแพ็คไหม
น้ำยาซักผ้าไม่ต้องซื้อพี่ซื้อให้แล้ว
สองแสนเป๊ะอ่ะใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ยอดเก่าอะไร
คุยกันเอง
แต่แต่
สองสองนั้นสองแสนอะไรสองแสนสามพัน
ตัดกลับมาดูพี่ลีครับ
จะลืม
ผมไม่ซื้ออะไรอยู่แล้วครับ ผมเป็นคนชิวๆคือเพราะว่าผมเป็นคนชิวๆผมก็เลยไม่ซื้ออะไร ผมไม่ได้มีจะต้องใช้ผมมีแค่เสื่อผืนหมอน
อันนี้อะไรแต่โดนลงโทษโดนด้วยกันนะรู้
สิ่งที่ผมจะทำก็มีต้มไก่เพราะเขา request แล้วก็เป็นแกงเขียวหวาน
คือเป็นเป็นกลางส่วนรวมที่แบบหิวก็มาตักแบบซุปไก่ต้มยำไปได้
แต่ไม่ได้มีทุกวันมีแค่แบบบางวัน
สี่เจ็ดหกสี่เจ็ดหกนะครับสำหรับอันนี้ก็จะคิดถึงอยู่คนหนึ่งนะครับ
นี่จะเสียโคด้าถ้าโคด้ามานี่คือแบบเสียฟรีไปแล้ว
แ
ปดหกสี่สิบแปด
สี่สิบแปดสี่สิบแปดห้า ห้าหมื่นหก
แต่พี่กินส่วนใหญ่พี่กินซองเหลืองอะ
หมูสับเหรอพี่ป้อมใส่หมูสับ
ใช่ใส่หมูสับแต่ถ้าเกิดเป็นนี้ผมจะไปผัดไงถ้าอันเนี้ยสายผัดถ้าอยากกินผัดเยอะๆก็อันนี้ไปได้แต่นี้ต้มใส่ไข่หมูสับ
แล้วโปรไม่เอาอะไรเลยให้เพื่อนร่วมทีมจัดการหมด
ตอนนี้หกแสนหกหมื่นแปดพัน
หกแสนแบบ หกแสนหกหมื่น
ไม่เหรอ
เอาผมเป๊ะแล้วก็ให้พวกนั้นโดนเลย
อืม แล้วเราก็ลองดูว่ามันจะเป๊ะจริงเปล่า
ไอ้ตอนนี้เศษยัง
เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ผมจัดเลยเก้าหมื่นเก้าแสนสี่หมื่น
แล้วกูจะกล้าอีกเหรอ
คืออะไรกับตะกร้า
เมื่อกี้มันทำอะไร เอาแต่ถุงเท้า
โอ้โห
ถุงเท้า
อ่า เรื่องใหญ่ที่ว่าก็คือ striploin คือเนื้อส่วนไหนวะพี่ striploin คือเนื้อส่วนไหน คอนเทนต์มันเป็นกฎไงมันห้าม search ไงเดี๋ยวผมโทรได้ ใช่อยู่อีกเกมไง มันห้ามจดมันห้าม search เร็วสรุป striploin
ว่า striploin คือส่วนไหน
ผมผมถามพี่ พี่อย่าถามผมกลับดิ สันนอก
สันนอกแล้วกันถ้าเอาไก่ไปก็มีไข่กินตลอด มันมีไข่อยู่ในนี้ด้วยวะมันมีไข่
อ๋อมึงเอานี่เลยเหรอผลิตไม่หยุด
เออมันมีไข่ในนี้ด้วยวะ
เอาลูกนี้เปล่า
สดจัด
ไหนลูกนี้สดเลย
สดจัด
เฮ้ยเอาไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วกันเนาะ
ไปดำหนองหนองหน่อย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
แสนสี่พัน
ไอ้ว่ากี่บาทเนี่ย
ไม่ใช่แสนสี่หมื่นนะ
ใช่แสนสี่พัน
เออ หนึ่งแสนสี่แสน
จำจำไม่
หนึ่งแสน
ทีมนี้มันซื้ออะไรเนี่ย
ไอ้บอล ก็ใส่ถุงเท้า
หนึ่งแสนเลยพี่
ไอ้ว่ากี่บาทอ่ะ
อะไร
ก็จำไว้หนึ่งแสน
เอาผักกาดอันไหน
ขาวๆอ่ะแบบดำๆน้อยๆอ่ะ
มันมีหนอนป่ะ
มีหนอนนะของดีเนาะ
สดไงถ้ามีหนอนอ่ะไม่มียา
เอานี่ไหมเขียวมี
ได้
อันนี้มันหลังม่วงเลย
แต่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 มึงจับกิน
นี่เว้ย
เอากี่หน่อ
เลย
ลองดูก่อน
ได้
หมื่นหนึ่งสามห้าเจ็ดบวกห้าหมื่น
หนึ่งสามห้าเจ็ด
อะไรอะมอน
ห้าเจ็ดบวกห้าหก
บอกราคาด้วยดิเฮ้ย
ห้าเจ็ดบวกห้าหก
ถือไว้ถือไว้ก่อน
สามหมื่นห้าพันแปดร้อย
ใส่ได้ต่อทีนี้ เอาไปตัดบอกชนะผมจะหยิบขึ้นมาเป่า
ชนะรู้หรือเปล่า พี่พี่ดูนู่นก่อน
อ๋อโอเคงั้นเอามาทิ้งเทปได้ละพี่ผมเข้าใจละ พี่แม่เขาก็ทำงานอยู่ปะวะ ไปกวนเขาเนี่ยโอเคพี่แม่ไม่เป็นไรพี่ thank you มากขอบคุณครับได้เรื่องแล้วพี่ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้ว
โอเค
ขอบคุณมากครับพี่มากครับไม่มีพี่ผมแย่เลย
ตัดภาพให้นี่ใส่หมวก
โอ้ยเอาหมวกไปทำอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้
มาม่าที่แอลมอนพีขโมยผมไป ยี่ห้อนี้
อินเสิร์ต
เฮาเฮา มาม่ายี่ห้อนี้ ถือว่าใช้ได้นะมาม่ายี่ห้อนี้ใครมากิน ขนาดแอลมอนพียังขโมยผมไปกิน อยากได้เล็กกว่านี้ก็คือไม่มีแล้วไง
เข้าได้นะครับ
เข้าได้ อันนี้ใช้จริง
ทีมงานชอบ น้องๆชอบ น้องๆชอบโดยไม่รู้ตัว
น้องๆจริงๆอาจจะไม่ได้ชอบแต่ว่าจำใจ
แต่ชอบโดยไม่รู้ตัวอยู่แล้ว
มึงจะเป็นซานต้าหรือเป็นอะไรเนี่ย
อะไรอีกวะนะ นี่หรือเปล่าที่อยากได้พี่ปอมอยากได้ ก้าวตาอะไรครับ
นาสยามครับนาสยาม
เป็นเป็นยากกับเอ็นสยาม
สยามนี่ครับเอ็นสยาม
อันนี้กูไม่ได้คิดนะ
เอ็นสยามครับเอ็นนาสยาม
โทรหาพี่แมทดิตัวเลือกอะโทรหาพี่แมท ตัวช่วยอะ
ตัวช่วยหรือตัวป่วน
เดี๋ยววันนี้
หนึ่งหกสองแปดจำไว้นะคนดู หนึ่งหกสองแปดนะ
คนดูบอกเกินคนดูบอกเกิน
คิดว่าไงบ้างครับสถานการณ์
คิดว่าอยากกินฮาเกนดาส
ไม่คิดคิดว่าเกินไหม
ไม่เกินหรอก
ขาดไหม
นิดหน่อย
เกินไหม
ผมว่าผมว่าพอดีผมว่าพอดี
คิดว่าไงบ้าง
จากการคำนวณของผมแล้วไม่น่าเกิน แต่ว่าเท่าไหร่
ไม่เกินนะ
ไม่เกิน
มีโอกาสไม่ถึงอยู่
ไม่ถึงม่อนคิดว่าเกินไหมครับ
ไอ้ไม่รู้
ยอมโดน ไม่ได้ครับไม่ได้ครับยกขึ้นครับ หัวปากแล้ว
ห้องนี้หอม ไอ้เหี้ยกลิ่นลูกอมโอ้โห
ห้องนี้หอม
ก็เป็นได้ด้วยกัน
ผมต้องมาฉีดฆ่าเชื้อในห้อง
และนี่นะครับเดี๋ยวเราก็ใช้บัตรกรุงศรี boarding card ในการจ่ายนะครับผมบัตรเดียวครบจบครับใช้จ่ายที่ไหนก็ได้รอเขาคิดเงินเสร็จก่อนเดี๋ยวจ่าย โอเค อ่านะครับก็ยอดของเรานะครับ สองพัน บาทนะครับของเราเกินมา สามหมื่น กว่ากว่านิดเดียว
เกินมาเท่าไหร่
สามหมื่น เกินมา สามหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวไอ้ไอ้สองทีม
ผมว่ามีแน่นอนเพราะว่าแม่ง
ไอ้พวกอื่นเนี่ยมึนๆกว่าเราต้องมีคน
มันคำนวณยากมาก
อะไร เก้าพัน น่ะ ขวดละ เก้าพัน น่ะ
เอานี้เปล่า แปดพันแปด แฟนต้า
จบพี่มันจบลงแล้ว
เมื่อเข้าแล้วเอาอะไรออกไม่ได้นะครับ
เข้าอะไร
ห้ามซ่อนเข้าคิดเงินอ่ะ
อ๋อนี่เอาของพี่ออกไปก่อนเลย
เอาถือว่ารวมแล้ว คุณปวดหัวอยู่ทีมคุณนะ เกือบได้หมวกซานต้าแล้วคุณนะ
ปล่อยจอยแล้วจะซื้อแล้วถ้ามีงบพอมาซื้อต้นคริสต์มาสแล้วว่า
เกือบได้หมวกซานต้าแล้วฝั่งนี้
โอมป๊อตพี่ป้อมแล้วข้าวตอกที่ยังไม่มานะครับผมรวมทั้งหมดนะครับใช้ไปทั้งหมดหนึ่งแปดสี่สามเกินมาเพียงหนึ่งสองแปดเจ็ดสามครับ ดองประมาณสิบเจ็ดบาทเองเกินมาแค่สิบเจ็ดบาทก็จะกลายเป็นที่หนึ่งนะครับผม
รออะไรอ่ะคนดู เป๊ะ
ผมไม่ทำเยอะสุดแล้ว
ทำไงก็ชนะอีกทีมันกากเลย
อ่ะมาสรุปสรุปยอดก่อนนะครับก็คือ เงินที่สามารถใช้ได้ก็คือทั้งหมด หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นสามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับแต่ว่า ใช้ไปเพียง หนึ่งเจ็ดห้าสองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับซึ่งจะขาดไป เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยสิบเจ็ด นะครับ คือประหยัดให้
ประหยัดก็โดนซื้อเยอะก็โดนนั่นแหละซื้อเยอะก็โดนด่าประหยัดต้องแดกไปในนี่ ใช้อะไรเป็นตัวช่วยได้บ้าง
นี่ไงตัวช่วย
นั่นไงขนมมันน่ะ
นี่เอาขนมมากา
เลือกปริมาณก่อน
เลือก
เฮ้ยพี่ลีมันเท่ากันพี่
บีบเท่ากันผมบีบเท่ากัน
เชี่ย
จากมือเชฟผมบีบเท่ากัน
ตัวจากมือเชฟ
จากมือเชฟผม
ปริมาณเท่ากัน
ปริมาณเท่ากันหมด
โอ้
เฮ้ยขอชิ้นหนึ่งนี้
เอาไปเลยผมว่าไม่ไหวหรอก
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
มันแย่มาก
เงื่อ
เราแค่กินก่อนพี่
ตัวช่วยตัวช่วย
ไม่ถึงม่อนคิดว่าเกินไหมครับ
ไอ้ไม่รู้
ผมยอมโดน
ผมยอมโดน
กินเนยกับ
กินแบบนี้ก็อร่อยอยู่
เฮ้ยนี่ไงเป็นไง
อร่อยว่ะ
อ๋อเนยนี่ไง
แต่อยากกินเปล่าๆนะ
ไปซื้อแซลมอนดีใช่
เออซื้อแซลมอนมากิน
กูได้หยิบแซลมอนมา
เออว่ะ
ไม่มีซาซิมิเหรอ
ห้าหมื่นที่หายไปอ่ะ
หยิบแซลมอนก็จบแล้วไม่โดนแล้ว
ไม่มันถ้าเกิดว่ามันก็เกินสามหมื่น
ไม่แต่
หมดนะครับช้อนต้อง
ครับเพราะว่า
ช้อนสะอาดนะครับ
อันนี้ให้น้อยแล้ว
มันเป็นวาซาบิแบบผสมกันอยู่วะ
กินได้เหรอกินได้
ไม่ขอชิ้นดิ
เฮ้ยอร่อยอร่อยอันนี้อร่อยขออีกชิ้นนะครับ
ไม่ใช่อยากกินให้หมด
จะขอวาซาบิให้หมดเลย
ไม่ใช่ขอไอ้นี่ชิ้นไม่ได้มา
สงสัย
หมด
เอา
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อแจกแกล้งทำตก
หมดแล้วหมดแล้ว
เดียวนิดเดียว
เอาบีบใหม่นะบีบช้อนใหม่
เฮ้ยทำไมนั้นเหลือเต็มเลยเฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
กินเลยกินเลย
หมดแล้ว
เฮ้ย
เอาถุงใหม่มาดิพี่
เอาเลียท้อเลย
เฮ้ยหมดเหรอหลังจากคนเหล่านี้โดนลงโทษนะครับ ก็จะบอกว่าทีมงานก็ลงมาเล่นด้วยแล้ว ก็ยังไม่ได้โดนทำโทษนะ โอเคครับ เจอกันเทปหน้า